สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลปอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำนะครับ กับเจ้า Toyota REVO สองจุดสี่ Single Cab คันนี้ นี่เลย กระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านนะ กระจังหน้าไฟเป็นไฟแบบปกตินะครับ ไฟหน้าเป็นแบบปกติอยู่นะ นี่เลย กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านนะครับ ล้อคันนี้เป็นล้อกระทะอยู่นะ ตัวนี้เป็นรถสำหรับไว้บรรทุกของหนักนะ นี่เลย ภายในเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีน แอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังเลยนะหูได้เบาะหนังด้วย ลำโพงตรงประตูสองจุดนะครับ มีมาให้ปกติ ล้อด้านหลังก็เป็นล้อกระทะบรรทุกเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ นี่เลยมีกันชนท้ายให้อย่างนี้ด้วย กันชนท้ายเป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการดัดแปลงหรือตกแต่งเพิ่มแน่นอน นี่เลยนะครับ เดิมๆเลย รถของเราที่นี่เน้นเดิมๆนะครับ ไม่เน้นรถแต่งนะ มาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับเป็นพวงมาลัยธรรมดานะ ตัวนี้ หน้าจอก็ทัชสกรีนได้เลยนะครับ สามารถสัมผัสได้เลย สัมผัสได้เลยนะครับ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้น เลขไมล์แท้ด้วยนะ ไม่ได้มีการกอไมล์ด้วยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะครับ ใครที่อยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิท สาขาอ่อนนุชของเรานะครับ สาขาอ่อนนุชของเราจะอยู่ตรงถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ จะอยู่ระหว่างซอยอ่อนนุช ห้าสิบห้า กับซอยอ่อนนุช ห้าสิบห้าทับหนึ่งนะครับ หาง่ายๆเลย เห็นปั๊มน้ำมันบางจากสองปั๊มติดกันเลยมานิดนึง เจอเราแน่นอน มา เดี๋ยวผมเปิดพาดูห้องเครื่องคันนี้ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้น นี่เลย ห้องเครื่องเนียบๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อกอไมล์มาแน่นอนที่นี่โตโยต้าของเรารับประกันคุณภาพนะครับ คันนี้มีรับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ สามารถเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใครที่อยากออกรถนะครับ มาหาผมได้เลยนะครับ เซลปอนที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชนะครับ วันนี้ผมเซลปอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ